สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็ก Hot Wheels มารีวิวให้ชมกันนะ นี่ครับ รถเหล็ก Hot Wheels คันที่พี่กิตเอามาวันนี้ก็คือ Honda Civic Si นะ รถเหล็ก Hot Wheels มีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับทุกคนนะ ปัจจุบันก็คันละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทกันแล้วอ่าใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กนะ ไปหาอยู่เซเว่นได้รถ Hot Wheels มีขายอยู่เซเว่นอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับ ดูกันเลยครับทุกคนแม่ตัวรถจะเป็นคันออกสีทองทองอย่างสวยทุกคนนี่นะอู้สีทองฝาดำอ่ะมาดูรายละเอียดใต้ท้องรถนี่ครับ มีรายละเอียดใต้ท้องรถ Honda Civic Si Made in Malaysia โรงงาน Hot Wheels อยู่ที่มาเลเซียครับอ่ะนี่ครับ ตัวรถบูอย่างเฉียวทุกคน คันสีทองดูฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงเป็นฝาดำลายคาร์บอนเคปล่านะ ไฟหน้าเป็นแบบ paint นะเป็นสีเงินเงินแล้วมีการตัดด้วยสีดำกระจังหน้านี่โลโก้ Honda แล้วก็รายละเอียดกระจังหน้าเนี่ยโอ้โห สวยเลยทุกคนนะมาดูที่ด้านข้างนะ ด้านข้างเราจะเห็นล้อขอบสีแดงนะนี่ครับล้อล้อล้อ ประตูนี้จะเปิดไม่ได้นะ เราจะมองเห็นภายในเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ ข้างในเป็นเบาะแดงทั้งคันนะครับ ทุกคนนี่นะมีซันรูฟให้ด้วยด้านบนนะ ด้านหลังก็จะมีนี่สปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็มีการ paint ไฟท้ายมาให้นะครับ โลโก้ของ Honda อ่าแปลกมากคันนี้เขา paint มาให้ทั้งไฟหน้าไฟท้ายโคตรแจ่มเลยทุกคน โอ้โหน่าสะสมสำหรับ Honda Civic Si ของทาง Hot Wheels อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูหน่อยนะ เขาบอกคันนี้มันก็แรงอ่ะเป็นไงโอ้วิ่งได้ฉิวอยู่ทุกคน ใช้ได้ใช้ได้นะ ใครชอบสายเก็บแปดเนี่ย Honda Civic Si นี่ไปเก็บงาน Hot Wheels ได้เลยทุกคนครับ วันนี้พี่กิตก็เอางาน Hot Wheels เป็น Honda Civic Si มารีวิวให้ชมกัน โคตรแจ่มคันนี้น่าสะสมครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ